อวสานลาบหมู สาวเจอแจ็คพอต กินไปแล้วหนึ่งคำถึงเห็นจิ้งจกอยู่รอให้เปิบ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อจ๋อมแจ๋มโมล่า ได้แชร์ภาพลาบหมูไปที่กลุ่มศรีราชาจังหวัดชลบุรี พร้อมข้อความระบุว่า แจ็คพอตลาบจิ้งจก โดยภาพดังกล่าวเป็นลาบหมูที่อยู่ในถุงปกติ มีผักเป็นเครื่องเคียงพร้อมรับประทาน แต่เมื่อสังเกตดูดีๆ ก็จะพบว่าตรงกลางของภาพมีจิ้งจกอยู่ในลาบหมูดังกล่าวด้วย ผู้โพสต์ระบุว่าตอนนั้นหิวข้าวอยู่ และก็กินเข้าไปแล้วหนึ่งคำ ก่อนจะเห็นจิ้งจกอยู่ในลาบหมู ซึ่งก็มีคนเข้ามาสอบถามว่าซื้อมาจากที่ไหน ซึ่งผู้โพสต์ก็ระบุว่ารถพุ่มพวง หรือรถจักรยานยนต์ที่ถูกดัดแปลง ให้มีถุงห้อยตรงเตง ขายอาหารได้ เป็นเหมือนตลาดเคลื่อนที่ ขับมาขายหน้าโรงงานที่ทำงานอยู่ทุกวัน